ไอ้วิน ไอ้วิน
นี่มึงจริงๆเหรอวะ
เออดิวะ
ถ้ากูเป็นคนที่หลงป่า มึงจะช่วยกูปะ
กูก็คงปล่อยให้มึงตายห่าไปเลย
มึงช่วยกูด้วยดิ กูว่ากูเป็นเมนว่ะ มึง มึงต้องช่วยกูนะ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
วิน กูขอโทษนะ
แค่ขอเป็นเธอจะได้ไหม แค่ขอให้สองหัวใจของเราอยู่ใกล้กัน
มึงกำลังด่ากูอยู่ใช่ปะล่ะ ตอนนี้กูเป็นผู้หญิงอ่ะ จะให้กูอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ปะวะ
อะไรเนี่ย มึงพูดเองเออเองหมดเลยอ่ะ กูยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำ เอ้ย โทษทีมึง กูฟังอยู่ เออ เข้าใจแล้ว แค่นี้ก่อนนะไอ้นนท์ thank you กูรู้แล้วว่ามึงเป็นอะไร อาการที่มึงเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอาการ พี เอ็ม เอส เว้ย คืออาการที่ผู้หญิงตอนเป็นประจำเดือนเขาเป็นกัน ฮอร์โมนมันจะหลั่งผิดปกติ แล้วมันทำให้อารมณ์มันสวิง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวมึงก็หาย แค่มึงกินกุ้งสักตัวสองตัวเดี๋ยวก็ดีขึ้นแหละ
กูไม่อยากกินแล้ว
อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ
ครับ มันกุ้งเน้นๆ อร่อยมากอะมึง ไม่กินจริงเหรอ
ไม่
อืม ขออีกสักคำจะเป็นอะไรไปวะ อืม อืม อร่อย นี่เลยอื้อหือ
ไหนมึงบอกว่ามึงสั่งมาเผื่อกูไง อืม อะไรวะ
อืม
ทำไมมึงกินแบบนี้วะ
มึงอะไม่รู้อะไร กูเคยดูนะเว้ย เขาบอกว่ากินแบบเนี้ย มันจะให้ไม่ถึงรสชาติมากที่สุด
วิน เป็นไรวะ
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะ
กูตายได้เลยนะเว้ย ไม่เสียดายชาติเกิดแล้วอะ
เวอร์
กูพูดจริง
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ ความรักยังหาไม่เจอ ลองไหมถ้ามีแค่ฉันและเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน ในเส้นทางที่มีแค่เรา ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สูดไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางคำตอบยังมี ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า แล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
ไอ้วิน ยังไม่หายปวดท้องอยู่เหรอวะ
เออดิ ตอนแรกกูนึกว่ากินกุ้งไปสักตัวสองตัวจะหายอะ ปวดกว่าเดิมอีก กูเข้าใจน้องสาวกูแล้วอะ ทำไมมันทรมานขนาดนี้วะ
อืม ลองกอดขวดน้ำร้อนไว้อะเผื่ออาการจะดีขึ้น
<sighs> อืม
กูทำยังไงได้บ้างวะให้มึงดีขึ้นน่ะ
กูไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ แม่งโคตรเจ็บอะ
เอาไงวะ เอางี้ เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟัง เฮ้ยข้างบนนั้นอากาศมันคงจะดีใช่ไหม
ไอ้กรณ์
ว่า
มึงจะร้องเพลงทำไมวะ
ก็ มึงจะได้ลืมลืมเรื่องที่ปวดไง ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมอ่ะ
เออดิ
งั้น เดี๋ยวกูมาแป๊บหนึ่ง หยุดหยุดหัวเราะก่อน ฉันฝันฝันเห็นปราสาทบ้างอะไรบ้างแต่พอฉันลืมตาโอ้โหฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย
ไอ้กรณ์
ว่าไง
กูปวดท้องกว่าเดิมอีก
มุกนี้เด็ดเดี๋ยวกูมา สวัสดีจ้า แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาไกลๆตาแล้วอ่ะแฟนจ้าฉันเป็น แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาไกลๆ
มึงหยุด
กูหยุดไม่ได้มึงไม่หายปวดท้อง <laughs> กอดไว้ กว่าจะหลับได้ วิน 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 กูไม่รู้นะเว้ยว่าในใจมึงอะยังโกรธกูอยู่หรือเปล่าอะแต่กูจะบอกมึงว่ากูทำทุกอย่างเพื่อมึงมาตลอด มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย กูรอนะ กูรอวันที่มึงเปิดใจ รับกูกลับไปอีกครั้ง
เกลียดตัวเองที่เคยสับสน ปิดกั้นหัวใจซะจนผิดพลั้ง ไม่เคยคิดจะฟังเหตุผล ทำร้ายให้เธอต้องเสียใจ ทำร้ายความรักเราทั้งสองคน เหมือนไม่แคร์อะไร
เฮ้ย ตื่นแล้วเหรอวะ
อืม
เฮ้ยแขนกู
โดนหาอะไรมา
นี่มึงไม่รู้หรอว่าเมื่อคืนน่ะมึงนอนทับแขนกูทั้งคืนน่ะ
อืม กูหายปวดท้องแล้วอะมึงรีบไปอาบน้ำดิ จะได้รีบๆไปอะ
อาบก่อนเลย
เร็วๆนะมึงอะอย่านอนต่อ ยิ้มเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้วิน
กูคืนกุญแจเรียบร้อยแล้วนะ ทำไรอ่ะ
อาบน้ำมั้ง
โอ้โหปากมึงนี่นะ
อืม
ชงให้กูอ่ะ
กูชงให้หมามั้งเนี่ย ต้องขับรถอีกไกลไม่ใช่หรอเดี๋ยวก็ง่วงหรอก
ขอบใจนะที่เป็นห่วงกู
กูไม่ได้เป็นห่วงมึง กูห่วงตัวเองต่างหาก รีบกินดิ
อืม ยังเข้มอ่ะ กูชอบนะ
ว่าแต่ตอนนี้ที่ฟาร์มทำงานกันยังไงอะวินก็ไม่อยู่ เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะเข้ามาช่วยดูก่อนละกันนะช่วงเนี้ย
เฮ้ย คงรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอ่ะ ผมจะมาดูแลส่วนนี้แทนไอวินไปก่อน
ถ้าคุณวินรู้ว่าคุณอินทรากับคุณอนุชามาวุ่นวายที่ฟาร์มแล้วก็ระเบิดลงแน่มึงเอ้ย